โคตรเยอะโอ้โหวิ่งกันเป็นแถวเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้มนุษย์ทดลอง ไม่ต้องมีทรงมงซอมบี้ฮะ2042ครับเป็นมนุษย์ทดลองแทนนะ โคตรเยอะเลย สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านที่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Battlefield 2042 ครับวันนี้จะมาลุยอีเวนต์ใหม่เป็นอีเวนต์ต้อนรับฮาโลวีนครับ Dark Protocol นะครับเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ที่มันชื่อว่าอะไร Kill Switch Dark Protocol ชื่อโหมดว่า Kill Switch นั่นเองนะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยคือโหลดปุ๊บอัปเดตปุ๊บเข้าเกมมาเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ Play the new game mode Kill Switch นะครับSecure Node Survive Together โอเคไปครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนโหมดกึ่งกึ่งยิงซอมบี้แต่ว่าซอมบี้ในเกมนี้มันจะดูแบบมันจะเหมือนเกมอื่นเกินไปไงแล้วมันอาจจะเป็นเหมือนแบบ มนุษย์ดัดแปลงตัวทดลองอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าด่านในซีซั่นนี้มันออกไปทางแบบเหมือนเป็นแลบนะครับโอเคเข้าเกมแล้วกันครับไม่พูดเยอะโอเคครับผม ฟังจากเสียงแล้วเหมือนจะเข้าเกมมาแล้วกลางเกมหรือเปล่า ผมว่าควรจะเล่น Engineer ไหมอะดูจาก รูปเกมแล้วนะครับ อ๋อก็คือต้องกันศัตรูเหรอโอเค อ๋อศัตรูมันขับรถด้วยเหรอ โอเคเราต้องไปไม่รู้ฮะเล่นดูเดี๋ยวก็รู้เอง ต้องไปยึดจุด F ใช่ไหม อ๋อศัตรูก็ถือปืนคือมันสู้กับคนด้วย นี่ไง โหมันเอาเราได้ด้วยเหรอ อ๋อมีทั้ง คนมีทั้งสัตว์ประหลาดเลยเหรอ เป็นไงวะ เอานี่ก่อนไปไหนแล้ว โอเคขึ้นสกบช้าหน่อย ชุบได้วะ ชุบเพื่อนก่อน อึ๊บ โอเค บึ้มไป อันนี้ระยะใกล้ ไอตัวหุ่นพวกนี้คือยิงระยะใกล้ แล้วผมกลายเป็นหมอไปแล้วทุกคน <laughs> โอเค reload ก่อน เดี๋ยวทำไมอ๋อมันจะมีเพื่อนเกิดที่เล่นเป็นตัวพวกนี้ด้วยเหรอ ฮึบ โอเค ต้องมายึดใช่ไหม โอเคมา แล้วผมเดินใส่ เนี่ย โอ้ยมันอุ้ยมันอ๋อระยะประชิด ระยะประชิด เพื่อนชุบเพื่อนชุบมา วางไว้ก่อนตรงนี้น่ามี ไปไหนวะข้างหน้าไง แต่เพื่อนเรา อ๋อโดนฆ่าตายแล้วกลายเป็น ตัวทดลองอะไรอย่างงี้เหรอ โอเค reload ก่อน อ๋อ map หนึ่งมันแค่12คนเองอ๋อ ศัตรู มีตัวอยู่ข้างบนแน่เลยอะ อย่าเพื่อน เราต้องกันตรงนี้ใช่ไหม ทำไมมันมีการกระตุกเป็นช่วงๆวะอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เป็นโคบก่อน ขึ้นโขบช้านิดนึงฮะ โอ๊ะ อยู่ไหนอะ ชุบเพื่อนก่อนอ๋ออยู่ข้างบนเหรอ เออ นั่นไงมันลงมาแล้ว ลงมาทำไมล่ะเพื่อน เออ ว่าไงครับบึ้มไปดิเออ ไอจังหวะกระตุกกระตุกนี่คือเกมมันกระตุกนะทุกคนขออภัยด้วยครับ <laughs> นี่คือเราต้อง capture ใช่ไหม ใช่ใช่นี่เรา capture อยู่ แล้วว่าไอตัวพวกนี้คือ bot เหรอ ใช่ไหมไอหุ่นพวกนี้คือ bot อ๋อนี่ไง อ๋อยึดเสร็จปุ๊บ ก็ตายหมดอ๋อยึดต่อ อู้เยอะเยอะเยอะ ก็แปลว่าจะเล่นแต่100 นัดก็ไม่ดีเท่าไหร่ มีคนชุบเพื่อน คือเล่น100 นัดเล่นได้นะแต่ว่า อาจจะไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น คือมันต้องยิงคนด้วยไง แต่เพื่อนมาชุบโอเคไม่ต้องตรงต้องตายกันแล้ววันนี้ พอเข้าใจครับก็คือยึด objective แล้วจะมีในส่วนของ เป็นตัว ผีมาด้วย ยิงได้ยิงได้ เราเน้นกระสุนโอ้ยระเบิด เออ เราต้องยึดต่อใช่ไหมอ๋อเป็นอ๋อมันจะเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆอ๋อ โอเคมีเสียงคนวิ่ง เล็งไม่ทันอยู่ละ ผมว่าผมเล่นเป็นแอสซาเหมือนเดิมตอนแรกคิดว่าจะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนยิงซอมบี้นะไม่ใช่ ต้อง ยิงในส่วนของ คนนี่แหละคนด้วยไอ้นี่ด้วย แป๊บนึงเพื่อนต้องเอามันก่อน ถ้าผมปล่อยก็ตายกันหมดอะ ยัดกอก่อน เข้ามาเพื่อน ข้างบนมี ผมเห็นแล้วครับ ผมเห็นมันบึ้มบึ้มหลายรอบแล้วแต่ว่า คือใจหนึ่งจะมาชุบเพื่อนไง นี่เขาเล่นกันมานานยังวะ เพราะว่าโหมดหนึ่งก็นานอยู่ดิเพราะว่านี่เราเข้ามาน่าจะกลางเกมแล้วนะ ก็คือมีตัวพวกนี้มาช่วยยิงใช่ไหม เย้ยระเบิดไปก่อน ให้เลยเพื่อนสวัสดีครับ อะ ลูกซองเหรอ แต่เพื่อนเรา โดนลูกซอง แปลว่าแมปหนึ่งค่อนข้างนานดังนั้นเราควรจะขับรถได้ โอเค เดี๋ยวรู้ไปด้วยกันครับเกมแรกครับทุกคนนะฮะอาจจะงงๆหน่อยแต่ก็พอเข้าใจระบบเกมละว่าเล่นยังไงนะฮะ โอเค เพื่อนเกิดตรงนี้เลย ฝากด้วยเพื่อน ตายครับ เอา โอ้ขอบคุณมาก อะ คือ ผมกำลังจะขึ้นมาคือผมจะวิ่งขึ้นข้างบนเมื่อกี้เราจะใส่เกราะแล้วครับ อ๋อนี่ไงมันจะได้เรื่อยๆอ๋อ มันจะเป็นโหนดใช่ไหมเขาเรียกว่าโหนดเนาะก็คือต้องยึดจุดเรื่อยๆโอเคเข้าใจได้ โอ้ reload อันนี้คือ ปลุกพลังมันเหรอ อันนี้มันคืออะไรวะ อ๋อเปิดอ๋อเรียกพวกนี้มาช่วยเหรอ อ๋อโอเค น่าจะมีคนเย้ย เย้ยระเบิด ตาย นี่ไง control นี่ไง เราก็จะ control ตรงนี้ได้ control ตรงนี้ได้แล้วไงต่อ เหมือนจะมีคนวิ่งไปวิ่งมา นั่นไงล่ะ แล้ว control แล้วเป็นไงต่อ ครบปุ๊บ ก็จะเรียกมอนมาช่วยเหรอ โอเคครับ นี่ไงมอนออกมาแล้วมอนก็จะแบบมาคือมันจะถึกอยู่แต่มันจะใช้อาวุธอะไรประชิด โอเค เป็นจุดเรียกมอนนั่นเอง ซึ่งมอนนี่คือบอทเนาะหรือคนวะ เย้ย น่าจะบอท โอ้แต่ถึกมากเลยนะ โอ๊ย ยัดกอก่อน มีคนมา โอเคอยู่ โอ้มันเกิดไม่หยุด โอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้มันปาไฟใส่ด้วยโอ้มันปาไฟใส่โอ้ย อ๋อโอเคครับ ก็คือยึดมาเพื่อเอามอนอ๋อโอเคเข้าใจระบบเกมละเข้าใจระบบโหมดนี้แหละนะครับ เอาแล้วก่อน แล้วผมเอาระเบิดอันนี้มาทำไมวะเนี่ย โอ้แล้วมันเกิดไม่หยุดด้วยดิโอ้โหแล้วมอนเยอะจัดโอ้โหแล้วมอนเกิดไม่หยุดอะไรวะน่ะ โอ้โห โอ้โหต้องไปยึดคืนแล้วผมว่าอ๋อไม่งั้นมันจะผลิตมอนมาเรื่อยๆ โอ้ ยานนี่ผมไม่เคยใช้เลย อ๋อบินอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับ มันอาจจะไม่เหมาะกับผมจริงๆนะฮะอะไรที่บินได้ในเกมประเภทนี้นะฮะ เขาสู่กำลังยึดแล้วว่า เพื่อน โอ้โหจะไปทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยมันยึดไปแล้วเกือบครึ่งหลอดแล้ว โอเค โอเค โอเคตายยึดได้หมด ยิงมาก่อน วางป้อมปืนก่อน เรียบร้อยเรายึดได้โอเคแต้ม4ระเบิด ตาย ขึ้นโขบช้าหน่อยแต่ว่าอันนี้ดี คือหูมันตั้งรถอยู่ตรงนู้น จุดต่อไปอยู่ไหน จุดต่อไป อยู่ไอ จุดต่อไปอยู่ฝั่งซ้ายสุด โอเค <laughs> แล้วคือเราเข้ามาก็กลางเกมแล้วไง มุมนี้ผมว่าบอทไม่น่าทำอะไรเราได้ครับดูจากมุมละไกลอยู่ ดังนั้นยึดจุดครับเอาชัยชนะมาทุกคน เขาเรียกว่าเรียนรู้ระบบไปด้วยกันนะฮะ โอเคครับ ผมว่าโหมดนี้ก็โอเคนะก็เปลี่ยน feeling นะครับ มันก็คือ Conquest ที่มีบอท นั่นแหละนี่คือแบบ หลักการความเข้าใจง่ายๆมันมีคนนะดิ โอ้ พี่ชายนี่เขาสายลูกซองเหรอแต่ถ้าเป็นตรงนี้ผมว่าไอ้นี่ไม่น่าเหมาะเท่าไหร่ปืนนี้เพราะว่ายังไงก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ฮะ ต้องขับรถไป โอเค ไปก่อนครับ เนี่ยมอน มันก็ดูไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะ โอ้โห โอเค โอเคยึดคืน เย้ย โอ้ยมอนเยอะซะด้วยแล้วผมจะเข้าไป สู้มันยังไงวะเนี่ย โอเคเพื่อนเรายึดอยู่ ยัดกอก่อน โอ้แล้วมอนเกิดเยอะมาก โอ้ยมนุษย์ทดลองไม่ไต่เชือกไม่เป็นหรอกมนุษย์ทดลองอ่ะ นี่เรายึดอยู่ปะวะ ลูกซองอยู่ข้างบนนะดิ reload โอ้ ลูกซองใครวะ เพื่อน โอ้โห มันจะเสร็จแล้ววะดูจากแต้มครับน่าจะใกล้แล้ว โอเคเข้าใจระบบเกมเข้าใจโหมดเกมแล้วว่าเล่นยังไงนะครับเข้าใจละ แต่ดูจากแต้มแล้วน่าจะไม่ทันหรือเปล่าระหว่างตอนที่ยึดนี่น่าจะ อ๋อถ้ายึดอยู่ต่อถ้าใครเยอะกว่าคือได้ point เลยโอเคเข้าใจเกมแล้วครับไปลุยกันต่อสักเกมหนึ่งมา <laughs> มาครับผมลุยกันต่อในเกมที่2ครับโอเครอบนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นละเริ่มเป็นละโอเคถ้าเพื่อนเรา อ๋อมันเกาะกันไปได้เหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ไปเลยเพื่อน let's go ก็คือต้องยึดจุดนะทุกคน ยึดจุดแล้วตอนนี้คือตรงกลางที่จะไม่เป็นไร บินได้ไม่เป็นไรครับ เอาไปก่อนหนึ่งที อ้าวทำไมรอบนี้มีเส้นขึ้นวะ ไม่ให้ไม่ให้ขอคืนขอคืน โอเค อ่ะรอบนี้มีไอ้นี่ขึ้นละรอบที่แล้วไม่มีอะไรขึ้นงงเหมือนกัน มีรถอยู่เอาไปก่อน แมปก็คือเอามุมนึงมาเล่นอ่ะโอเคครับพอเข้าใจได้อยู่ บึ้มไปหนึ่งฮะ จุดรอบนี้มีไอ้นี่ขึ้นแล้วนะ <laughs> รอบที่แล้วไม่มีอะไรขึ้นครับมันก็จะดูลำบากลำบากหน่อย นี่มีแต้มขึ้น แต่ยึดบอทให้ได้ก็ดีครับเพราะว่าบอทมันค่อนข้างถึก เรียกว่าอย่าเรียกบอทเดี๋ยวเรียกว่าอะไรนะ มนุษย์โคลนเหรอ ไปไกลเลยไปไกลเลยเพื่อน ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้ โอเค reload เดี๋ยวนะใหม่ เข้าไปก่อนหนึ่งลูกหน้าชุบเพื่อนนะ แล้วบอทเรามาเพียบดู มอนเราซะก่อน เปลี่ยนโคบก่อน thermal มา thermal มา สวยอยู่ครับ reload เฮ้ยมีคนขับมาเว้ย ตายสวยมาก ลุกขึ้นมา รอบนี้เราเน้น objective ครับ โอ้แล้วดูมนุษย์ทดลองแล้วดิ โคตรเยอะโอ้โหวิ่งกันเป็นแถวเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้มนุษย์ทดลอง ไม่ต้องมีทรงมงซอมบี้ฮะ2042ครับเป็นมนุษย์ทดลองแทนนะ โค <laughs> ตรเยอะเลย แล้วดูใน map ดิ เยอะมากเอายึดก่อน เรียกว่า conquest เวอร์ชันมนุษย์ทดลองฮะ มีคนมาขวาเฮ้ยมันยึดอย่า มาแย่งผมผมเกิดเรื่อยๆนะฮะสวยครับ โอเค ไม่อยากเดินทางนี้เลย ไปไหนแล้ววะ ปึ๊บ reload มันเล่นข้างล่างแน่เลยน่ะใช่ ข้างบนก็จะมี standby ฮะจุดต่อไปจุด B ฮะ เฮ้ยรอบนี้ผมว่าทีมเราน่าจะเดือดอยู่นะ อ๋อแล้วมันก็จะเปลี่ยนอ๋อถึงจุดต่อไปก็จะเปลี่ยนอันนี้เรื่อยๆต้องมาเก็บใหม่โอเค เฮ้ย ยึดไว้ก่อน แล้วพี่ชายเขาทำอะไรน่ะ โอ้โหเบาจัง ผมยิงคนครับไม่เป็นไร ทิ้งมาแล้วเอาเรียบร้อยฮะคาที่ แล้วผมยึด objective ครับ คนอยู่ไหนเอ่ย เราเข้านี้ได้ปะเออเข้าดิแล้วก็นี่เลย นี่ไง ชิวดิหมดนี่ นะฮะ แล้วเรายึดเรียบร้อยด้วยดิ สวัสดีครับ ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสองสวยครับ อย่าเพื่อนอย่ายิงผมนะ นี่จะเป็นรถอะไรวะเนี่ย โอ้ มันมาอยู่ข้างรถเราเลย เอ้ยมอนเราต้องช่วยดิมอน มันดูไม่ค่อยประโยชน์เท่าไหร่เลย <laughs> มอนมันดูแบบเหมือนเป็นตัวละครที่แบบมายืนแบบยืนให้ยิงอ่ะแต่มันก็แลกกับความที่ถึกไงAI ดูแบบไม่ค่อยเทพซ่าเท่าไหร่เลยครับดูแบบยืน ครับผมตามนั้นนะ อ๋อถูกต้องยืนข้างล่างเหรอเนี่ย reload ปึ๊บขึ้นบนก่อน ยิงเพื่อนเอาหมดแล้วหนึ่งลูก ตาย เฮ้ยมีเสียงด้วยอ๋อแล้วพอปุ๊บเสร็จปุ๊บมันจะตายทันทีโอ้ยยอดป่ะ เอ้าแล้ว วางบังพอดี ปักก่อนปักยาแล้วก็ใส่เกาะ แล้วผม control ก่อนเลยมีคนมา มีคนมา ซ้ายมีอีกตัว ไหนแล้ววะ แล้วผมปาระเบิดลงพื้นก่อนโอ้เยอะมากอันนี้เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก โอ้ reload ไม่ให้ ไม่ให้ อย่า มอนช่วยด้วย เกิดมาแล้วมีประโยชน์หน่อย ยัดเกาะโอเค ซีอยู่ทางนู้น จุดไอ้นี่ก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ตาย เข้ามาก่อนหนึ่งลูก reload เย้ย อันนี้ยิงไม่ได้ เพราะว่าจุดยึดได้อยู่ข้างล่างเนาะ ถ้าเราดูถูกต้องนะ ใช่ฮะข้างล่างจริงด้วย นี่ไงอ๋อแล้วตอนแรกที่เราเล่นแล้วมันไม่มีอะไรเกิดเลยวะมันไม่มี ปุ่มไม่มีจุดขึ้นเลยวะ นี่เอาจะถีบอยู่ข้างล่างโอเค เข้าไปก่อนหนึ่งลูกน่าอยู่ข้างบนนะ แล้วถีบเพื่อน แต่ถ้าเอา alternative ก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะมันก็จะจบไวแน่นอน โว้ว reload ไม่เอาโอ้โหลูกซองลูกซองลูกซอง ฮีนก่อนโอเคฮีนแล้วใส่เกาะยัดแม็กใหม่ปั๊บยัดเกาะใหม่ยัดแม็กใหม่แล้ววะ ยึดเยอะจบไวรอบนี้น่าจบไวนะดูจากทีมละ โอเคครับ ก่อนจะทำอะไรฮะอย่างแรกที่เราควรทำในโหมดนี้ นั่นก็คือ เข้าไปยึดไอ้นี่ครับ เพื่อที่จะปลดปล่อย ป๊าบ มีรถอยู่ข้างหน้า โอ้ ได้ปะ มันเล่นข้างบนเหรอ นี่คือผมยิงอย่างเดียวเลยเนี่ยเพื่อเราหน้าทำ objective เป็นหลักฮะ ผมว่าจบไวเกมนี้จบไวแน่ๆฮะดูจากการเล่นละ ก็คือถ้าไม่มีคนยิงมันก็จะไม่มีคนยิงเลยนะมันก็จะไม่มีคนแบบอะไรนะทำ objective เลยก็จะยิงกันอย่างเดียวซึ่งโหมดนี้ไม่ใช่แบบนะเอาเพื่อนจะชุบขอโทษที เกินมา เปิดไปก่อน ฝากยึดด้วยครับ มีคนเหรอปึ๊บ ไม่ให้หรอก ผมไม่ให้หรอกครับ ไม่ได้นะ ไอ้ข้างบนน่ะเยอะอยู่นะโอ้แล้วรถมา จะตายน่ะ สวยมาก เพื่อนมาชุบละนี่เรายึดไปจุดที่3แล้วนะฝั่งศัตรูไม่ยึดเลยนะโอเค Thank you teacher how you day พายุทรายมาครับ มา เนี่ยถ้าเกิดใครกดโซโล่มาแล้วเจอทีมไม่เอาอะไรเลยก็ทำใจนะฮะแต่ถ้าทีมคุณแบบ ทำ objective มันก็จะแบบนี้ฮะก็คือจะทำกันอย่างเดียวเลยนะฮะก็ตามนั้นนะฮะถ้าไม่ทำก็จะแบบฝั่งตรงข้ามครับ ทำใจนิดนึงฮะอ๋อจุดจะมีข้างล่างข้างบน ข้างล่างข้างบนผมไม่สนผมทำอะไรผมกดนี่ก่อนมนุษย์ดัดแปลงของผม Control Ownership ครับ โอ้ ข้างหน้ามีคนแน่ๆเลย เย้ยรถ โอ้ ปักยาก่อน เอามือแล้วมือผมติดอะไรอะ มีคนเล่นข้างล่างฮะ ฝั่งนู้นฆ่าเยอะจริง ฝั่งนู้นฆ่าเยอะจริง แต่เขาไม่ใช่โหมดฆ่าสิครับพี่ชาย เขาคือโหมดยิงฮะเอ้ยเขาคือโหมดยิงวะเขาคือโหมดยึดจุดครับ ยัดไปก่อนหนึ่งที เข้าไปก่อนหนึ่งลูก หนึ่งลูก ไปไหนอะ เออยิงไปเลยซ้ายมีตัว ตาย Reloading ข้างบนมีตัวปะ มีหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าจะชนะแล้วครับ <laughs> ดูจากสกอร์นะครับก็โดยส่วนตัวคิดว่าก็เป็นโหมดที่ ก็สนุกดีเป็นโหมดที่เล่นแบบชิวๆอะครับเพราะว่ามันแป๊บเดียวจบแน่นอนเพราะว่า ถ้าใครยึด point มากๆก็โอกาสชนะคือเยอะมากแล้วก็มีไอมอนพวกนี้ก็เป็นจุดเสริมนะเรียกว่ามอนเรียกว่ามนุษย์ดัดแปลงจะเรียกอะไรก็ได้ครับประมาณนั้นครับ ก็เป็นโหมดที่สนุกดีนะครับแต่ถ้าเล่น ทีมไม่ทำอะไรเลยมันก็จะเป็นแบบฝั่งตรงข้ามนะครับที่แบบไม่ได้ยึดไม่ได้อะไรเลยยิงกันอย่างเดียว นะครับผมก็ประมาณนี้ครับจบเรียบร้อยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนใครอยากเล่นก็มาเล่นก็ได้ครับสำหรับโหมดฮาโลวีนครับโอเควันนี้มานี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เช่นครับ สวัสดีครับ ดูเดือดอยู่นะดูเดือดอยู่นะ